สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้อิงก็ มาในคอนเทนต์1วันของ PNGtuber นะคะ ก็วันนี้เนี่ยอิงก็จะนำเสนอตัว intro ก่อนเลยนะคะ อิงเพิ่งทำ intro เสร็จเลยแบบ เพิ่งเสร็จจริงๆนะคะ ก็ แบบรู้สึกว่าเก๋ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้อิงคิดว่าแบบว่าจะทำ intro ตั้งแต่คลิปแรกเลย แต่อิงไม่มีเวลาเลย ก็เลยแบบว่า มาทำตอนคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ อิงก็มีแปะ TipMe เป็น QR ไว้นะคะ แบบชอบมากน่ารักดี แล้วก็ สำหรับใครที่อยากจะวาด fan art ให้กับอิงหรือ อยากจะทำ skin Minecraft ให้กับอิงนะคะ ก็สามารถ ทำแล้วก็หรือวาดนะคะ แล้วก็ติดแท็ก ing IFA นะคะ ก็คือ ingi FA FA ก็ย่อมาจาก fan art ได้เลยนะคะใน X นะคะ แล้วก็ สามารถกดติดตามX ได้ของอิงได้นะคะ ก็จะตามขึ้นตามนี้เลยค่ะ เป็น @wmletnk ค่ะ ก็ อิงก็จะมาอัปเดตอะไรอย่างงี้มากกว่านะ จะไม่ใช่แนวแบบว่า vlog 1วันแบบ one day with me อะไรอย่างงี้อาจจะไม่ใช่ประมาณนั้นนะคะ แต่เป็นแบบว่า อัปเดตแล้วก็recap ว่าแบบว่าตัวเองแบบเจออะไรน่าสนใจบ้างช่วงนี้นะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ อิงก็ชอบหนังเรื่อง Ten Dance ค่ะ ซึ่ง Ten Dance เนี่ยจะเป็น หนังแนว Boy Love นะคะ ที่ เน้นไปในเรื่องของการเต้น ซึ่งใครที่ชอบแบบแนวการเต้นแบบแทงโก้หรืออะไรเงี้ย เป็นการเต้นเต้นแบบว่าที่เราเห็นกันแบบในฝรั่งอะไรเงี้ย อิงก็ว่าแนะนำนะคะ เพราะว่ามันดีมากๆแล้วแบบ เวลาเหมือนมีฉาก love scene ก็เป็นฉาก love scene ที่ทำถึงมากแบบ คือแบบมีทีคือแบบใจสั่นเลยค่ะทุกคนแบบ oh my god เลย แล้วก็นักแสดงดีมาก แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ อิงก็มีวาด fan art อะไรอย่างงี้แบบว่าธีมคริสต์มาส ก็เยอะอยู่นะคะ สามารถไปตามได้ใน X เนาะแล้วก็ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้แบบว่าติดซีรีส์อนิเมะหรือหนังอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็แบบวาดรูปอย่างเดียวก็เลยไม่ได้แบบว่าดูหนังหรือดูซีรีส์เลย ถ้าใครแบบอยากแนะนำหนังซีรีส์อนิเมะอะไรกับอิงก็สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ อิงก็มี plan ว่าจะมาเล่น Honkai Impact นะคะ แบบ เล่นแล้วก็ลงคลิปในนี้ แต่ว่า ต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่าอิงก็แบบอยากเล่น Where Winds Meet เหมือนกัน แล้วก็เล่น Minecraft ด้วยอยากเล่นต่อ แต่ตอนนี้คือยังไม่มีเวลานะทุกคน ต้องรอแบบว่าอิงมีเวลาก่อน แล้วก็อิงก็เพิ่งไปลองแบบว่าติดเล็บปลอมนะคะ ปกติเนี่ยแบบอิงชอบแบบว่าทำ ปกติอิงทำเล็บเจลแบบว่าเป็นแบบทำในร้านอะซึ่ง จะบอกว่ามันทำให้เล็บบางมากแบบหน้าเล็บมันบางอะเวลาเราไปเจียออกอะ แต่ถ้าแบบเราแบบว่าไม่อยากให้หน้าเล็บบางแล้วก็ใช้แบบว่าวิธีติดเล็บปลอมแล้วซึ่งอิงรู้สึกว่า มันสวยมากทุกคนมันทำให้นิ้วเราดูเรียวด้วย แต่ว่าเล็บที่อิงติดเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะ มันไม่ได้ยาวนิดนึงมันยาวมากทุกคน เวลาแบบวาดรูปคือแบบลำบากมากทุกคน แต่ว่ามันสวยแบบเป็นสีเต็มแบบว่า กระต่ายโบฟ้าขาวอะไรเงี้ยน่ารักมากแบบ มันตะมุตะมิอะทุกคน แต่ว่ามันใช้ชีวิตลำบากมาก คือข้างซ้ายอิงอะยังปกติดีนะคะทุกคน แต่ว่าข้างขวาอิงอะนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยอะมันหลุดไปแล้ว เพราะว่า อิงอะต้องวาดรูป แต่ว่าแบบ คือมันวาดยากมากทุกคนเวลาจับปากกา iPad อะคืออิงจับได้ลำบากมาก อิงก็เลยตัดสินใจแบบว่าเอาเล็บตรงนิ้วโป้งออกนะคะ แล้วก็นิ้วก้อยด้วย เพราะมันหลุดเองด้วยนิ้วก้อยนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะมันอยู่ได้นานมากๆเลยของอิงแบบว่าไม่ได้ใช้กาวน้ำไม่ได้แบบว่าตะไบหน้าเล็บนะคะ แต่ว่าใช้วิธีการติดกาวสองหน้า มันเรียกว่าเป็นอะไรเป็นแบบใสๆที่แบบว่าติดเล็บอะทุกคนเป็นแบบกาวติดเล็บที่แบบว่าไม่ใช่เป็นกาวน้ำทุกคน มันก็ติดอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเล็บที่แบบว่าเพื่อนให้มาลองใช้นะคะ น่ารักมาก อิงก็แบบมีแผนว่าจะไปเอฟเล็บปลอมเพิ่มที่ TikTok นะคะ ไม่ได้เข้า TikTok นานมากทุกคน แล้วก็ ก็มีเพลง cover นะคะ ที่อิงปล่อยเป็นเพลง Last Christmas ถ้าใครบอกว่าอยากฟังก็มาฟังได้นะคะ ทุกคนมัน อิงก็ทำนานอยู่ <laughs> ทุกคนทำ คือแบบว่าอิงไม่เก่งเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าใช้ ตัวเป็นเปียโนอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใช้แบบเครื่องดนตรีอื่นเลยทุกคนมัน เล่นยากอะ่ะ ก็เลยใช้แค่เปียโนนะคะ แล้วก็ร้องเพลงซึ่งอิงก็อาจจะร้องแบบว่าคร่อมจังหวะไปบ้างนะคะ ทุกคนก็ขออภัยด้วย แต่ก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอิงแบบไม่เคยทำ cover song มาก่อน แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยอิงก็ ไม่ได้แบบว่าติดตามแบบว่านิยายมังงะหรือว่าแบบ ซีรีส์อนิเมะอะไรเลยแบบไม่ค่อยตามเท่าไหร่ก็คือแบบอาจจะตามแต่แบบว่ายังไม่มีเรื่องที่ถูกใจเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ก็พยายามแบบว่าจะเก็บเรื่องให้แบบว่าที่กำลังดูอยู่ให้จบก่อนอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ตามเรื่องใหม่เลยทุกคน แล้วก็อิงกำลังคิดอยู่ว่าอิงจะแบบว่า จะคิดชื่อพวกแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวลองค่อยไปคิดอีกทีตอน ที่แบบว่าว่างๆนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ก็แบบว่า จะทำคอนเทนต์อะไรเยอะแยะคิดคอนเทนต์เยอะมากทุกคนแต่แบบไม่ได้ทำสักอย่างเลยคือแบบไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าสมองแบบ มึนไปหมดทุกคน แต่ก็พยายามจะแบบว่า คิดคอนเทนต์แล้วก็รีบทำอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบ จะได้แบบว่าทำคลิปเยอะๆให้ทุกคนดูนะ จริงๆก็อัปเดตแค่นี้แหละค่ะเขาไม่รู้ว่าจะแบบว่าอัปเดตอะไรดีเพราะว่า ก็ ส่วนใหญ่ก็แบบ เป็นแนวแบบไปเรื่อยมากอะช่วงนี้อะค่ะทุกคนแบบว่าชีวิตใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยมากหมายถึงอิงอะใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยมากก็คือ ส่วนใหญ่ก็วาดรูปคืออยู่กับแอป Procreate ค่อนข้างจะเยอะแอปอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ช่วงเนี้ยก็เพิ่งมาแบบ มาเข้า YouTube บ้าง Netflix บ้างอะไรอย่างงี้แต่แบบ ส่วนใหญ่จะเข้า Procreate ไงทุกคน <laughs> คืออิงแบบว่าชอบวาดรูปมากๆแบบว่า ไม่ได้วาดแบบว่า จริงจังนะคะแต่ว่าเป็นการวาดแบบ คือวาดไปเรื่อยเพื่อความสุขตัวเองล้วนๆทุกคน แต่ก็ชอบค่ะเป็นคนชอบวาดรูปมากๆแบบรู้สึกว่าวาดรูปแล้วมีความสุข ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตชีวิตอะไรประมาณนี้ก็จริงๆอิงก็คิดว่าจะทำเป็นแบบว่าแนวแบบว่า1วัน PNGtuber แล้วก็ จะทำแบบว่าเป็นตอนๆเนาะแบบเป็นตอนที่1ตอนที่2ก็คืออัปเดตชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนช่วงมกราเนี่ยประมาณต้นเดือนอิงก็อาจจะ ไลฟ์น้อยไม่ใช่ไลฟ์ดิลงคลิปน้อยลงนะทุกคนก็เพราะว่าแบบเปิดเทอมแล้วเศร้ามากไม่อยากเปิดเทอมเลยทุกคน แต่ก็ต้องทำใจนะคะแล้วก็ต้อง เรียนต่อไป <laughs> Oh my god คือมันเหนื่อยมากเลยเรียนมหาลัยอิงรู้สึกว่า คือตอนมัธยมอ่ะ มันแบบคือมันมีหลายวิชาก็จริงแต่แบบมันไม่ต้องเครียดแบบว่า คือมันไม่ต้องเครียดกับทุกวิชาใช่ไหมแบบบางวิชาเราก็เทได้ก็เท แต่อยู่มหาลัยอ่ะคือเราแบบไม่กล้าเทสักวิชาคือทุกวิชามันค่อนข้างจะแบบเฉพาะเจาะจงอ่ะทุกคนแบบมันเฉพาะเจาะจงจนเราอะต้องแบบ เก็บทุกวิชาแบบทั้งตั้งใจแบบว่าเรียนทุกวิชาให้แบบว่าเข้าใจมากที่สุดอ่ะ ซึ่งมันเหนื่อยมากทุกคนเรียนมหาลัยอ่ะมันไม่ได้แบบง่ายเลยนะ แต่แค่ว่าวิชามันน้อยกว่า แล้วก็แบบมันทำให้เราอะแบบว่า เหมือนเราเรียนมหาลัยแล้วอะเราก็จะแบบใช้ชีวิตคนเดียวได้เดินทางเก่งขึ้นเยอะมากเลยคืออิงอะเป็นคนเดินทางไม่เก่งหลงทางง่ายมากๆแต่พอแบบว่าไปอยู่ข้างนอกนะคะไปเรียนมหาลัยเนี่ยอิงก็เดินทางรถไฟฟ้าเป็นเดินทางรถเมล์เป็นแบบ คือรู้สึกว่าตัวเองแบบมีประสบการณ์เยอะขึ้นนะคะจากแบบเมื่อก่อนเป็นคนหลงทางง่ายคือมันต้องมีเพื่อนไปสักคนหนึ่งอะถึงจะแบบว่าไปได้แต่อันนี้คือเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวไปอะไรคนเดียวเองก็รู้สึกว่า มีความสุขแล้วก็แบบเรา enjoy กับชีวิตนะคะ แล้วก็ อิงก็ชอบแบบบรรยากาศการเรียนมหาลัยมากๆแบบมันดูแบบว่า คือเราไม่ได้แบบมีเพื่อนเยอะไงแล้วแบบเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า enjoy เจอเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยต่างคณะอะไรเงี้ยซึ่งอิงชอบ ชีวิตมหาลัยเหมือนกันแต่แค่รู้สึกว่าเวลาเราเรียนอะ มันอาจจะมีความกดดันเล็กๆก็คือแบบ เฮ้ยแบบทุกวิชามันดูแบบว่ายากจังมันต้องแบบมันเป็นวิชาที่เจาะจงมากๆอะทุกคนแบบมันไม่ใช่วิชาทั่วไปที่คนปกติจะเรียนได้แบบมันเจาะจงมากแล้วแบบ เวลาเรียนเองก็จะชอบกดดันตัวเองว่าแบบ กลัวตกกลัวคะแนนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ชอบกดดันมากเวลาเรียนมหาลัยแล้วก็เลยแบบว่า อิงก็เลยแนะนำนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าแบบ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะเพราะอิงเป็นแล้วแบบมันทรมานมากทุกคนมันแบบคือเรารู้สึกว่าแบบเราเรียนไม่เก่งอ่ะ เรามีความรู้สึกงั้นเวลาเราเรียนอ่ะ เพราะเพื่อนทุกคนดูเก่งไปหมด แต่แบบเอาจริงๆนะแบบแค่เราแบบว่ามีความสุขกับการเรียนก็พอแล้วทุกคนแบบเราไม่ต้องกดดันตัวเองมาก ถ้าแบบ เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวหรืออะไรเงี้ย เราก็พักก่อนก็ได้ทุกคนแบบ ว่าไปหาอะไรทำแบบอย่างเช่นแบบว่าถ้าอิงชอบวาดรูปอย่างนี้ก็แบบไปวาดรูปชอบฟังเพลงก็ไปฟังเพลงหรือบางทีถ้าแบบ เราแบบไม่อยากจะทำอะไรเลยอ่ะอิงให้นอนเลยนะทุกคนแบบการนอนเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบ fresh มากแล้วก็ทำให้เราคิดอะไรได้หลายอย่างแต่ถ้าเรานอนไม่หลับอีกก็อันนี้ก็ต้องแบบทำใจนะทุกคน คือบางทีก็เป็นนะแบบว่า คือแบบไม่อยากจะทำอะไรแต่ก็นอนไม่หลับ แต่ว่าวิธีที่อิงแก้ก็คือทำงานบ้านทุกคนแบบอาจจะเก็บภาพหรือว่าซักผ้าอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนที่อิงอยู่หออิงก็ซักผ้าด้วยมือนะคะแบบไม่ได้ซักเครื่องเพราะว่า คือ ถ้าอิงจะซักเครื่องอิงต้องแบบว่า ลงอะแบบว่าต้องกดลิฟต์ลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งขี้เกียจมากๆแล้วต้องแบบแบกขึ้นแบกลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันลำบากอิงก็เลยตัดสินใจแบบว่าซักมือเอาเลย มันประหยัดด้วยแต่ก็ อาจจะต้องเสียค่าน้ำนะทุกคน <laughs> เพราะอิงซักทุกวัน แล้วก็อาจจะค่อนข้างเปลืองน้ำยาปรับผ้านุ่มกับน้ำยาซักผ้าแต่ก็ถ้าเทียบกับการที่เราต้องไปซักเครื่องอ่ะมันแพงกว่านะ แล้วก็ อิงก็จะซักเครื่องเฉพาะแบบว่าเวลาแบบจะซักผ้าปูที่นอนหรือว่าพวกแบบเครื่องนอนต่างๆแบบเตียงอะไรเงี้ยตรง อุปเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าปูเตียงอะไรเงี้ยอะไรต่างๆก็ จะเอาไปซักเครื่องหมดเลยเพราะว่า กลัวแห้งไม่ทัน แล้วก็ไม่มีที่ตากด้วยพื้นที่ตากมันน้อยนะทุกคน บางทีแบบเราทำงานบ้านแบบว่ากวาดพื้นถูพื้นล้างจานอะไรต่างๆอ่ะ มันก็อาจจะทำให้เราแบบว่ากลับมา แบบมี passion อะไรบางอย่าง แบบว่าเป็นการพักมาในตัวด้วยทุกคน ชีวิตมหาลัยมันก็แบบ อย่างนี้นะทุกคนมันค่อนข้างจะเศร้าแต่มันก็ สนุกได้เจอเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้ อิงไปเรื่อยมากทุกคน ไปเรื่อยจริงๆ ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วอะก็ น่าจะอัปเดตประมาณนี้นะทุกคน อาจจะมีแบบว่า ไลน์เล่นเกมเยอะรู้สึกว่าตัวเองไลน์เล่นเกมเยอะ ก็มีประมาณนี้นะถ้าแบบว่าอิงเจอนิยายมังงะหรืออนิเมะซีรีส์อะไรอย่างงี้ที่น่าสนใจอีกอิงก็จะ แวะมาพูดคุยแล้วก็มาแนะนำอีกนะคะ ก็ยังไงก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะก็ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ ฝากตัวเพลง cover song Last Christmas ไว้ด้วยนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ ไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันเจอกัน บ๊ายบาย